โอ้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  <laughs> มันน่ะบอกตลอดมันน่ะนั่นน่ะเอียกนะเอียกอมิดเลยเอ้าโอ้มานมานมานพี่น้องโอ้ใหญ่เลยพี่น้องเว้ยปลาคอใหญ่พี่น้องกุ้งสดๆพี่น้องอืมอืมกุ้งพี่น้องเว้ย
อ่ะมือจ้าอยากจะชมอยาก
แซ่บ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 พี่น้องมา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 พี่น้องจวดนำกันเลยพี่น้องเว้ยอืมเอาสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและรับชมส่งบุญตาบ่าวบ้านนอกมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวบุญตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวบุญตาก็สิมาสะป่าพี่น้องเอ้ยสิมาสะป่าอยู่ห้วยนาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาล่าอยู่ใดพี่น้องเอ้ยกับชาวบ้านเฮาพี่น้องสะป่าอยู่ห้วยนาพี่น้องเอาพี่น้องใดๆก็ฝากติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทีมงานเฮากำลังที่สิสะป่าได้เอาติดตามรับชมกันพี่น้องสิมาหรือบ่มื้อนี้พี่น้อง
เออ เออเออเกียนเปิดละอืม
เฮ้ยฮะ สดๆพี่น้อง อืม โตหนึ่งเลย จวดพี่น้อง โอ้มานมานมานพี่น้อง โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเว้ย ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ได้แต่ตัวเดียวเลยพี่น้องใหญ่ที่สุดกูมู มานมานมาน ก็ให้ช่วย เกะเพิ่มเติม เชี่ยเกะ เราค่อย ออกเนี่ย
Lebih mama.
น้อยโซเชียนั่นน่ะ โซเชียเนาะกี่ครับเยอะใกล้เจอเลย เดี๋ยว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  กี่กี่กี่ กี่กี่กี่
เอาเราไป
อนุเลย
หนวดหลอกของ
เกปิดมาก็ได้ กี่ จะปูดดีหน่อยเด้ นั่นน่ะเอียกนะเอียกอมิดเลย เอ้า นั่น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 ปลาเนี่ย เสีย กลัว กูเอียกเนี่ยด้วย โอ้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  โอ้ ใหญ่ๆพี่น้อง
นี่แหละก็สักดอก
เอาเอา
Kia là kia berapa
เด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Ada anu
อะไรกินมา
Kita menang
โอ้โอ้
Ada ibu dan
เออเพิ่นเพิ่นนวดได้เด้อ เราคือเฮาได้กวนแล้วเด้อ
น้อง นี่นี่น้องลือ
<laughs> มันน่ะบอกตลอดมันน่ะ
ตามันน้อง
อากาศนั่นเด้อเก
ป้าก็อยู่งมเหรอสอสอกี่น้องน้อง
มานมานพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่พี่น้อง
มันใช่กูตัวแบบไหนเนี่ย
มีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เลยกับลายเขา
อืม
มามักเสีย
มานมานมานพี่น้องเอ้ยอืมสองสะดุ้งพี่น้องมาพี่น้องมา
ใจโดนอย่าไปเบียดโดนนะ
ก้อยกุ้งสดๆพี่น้องเอ้ยใส่มดแดงพี่น้อง
ตัดไปนำ
อาหารแบบบ้านเฮานิยมพี่น้องชนบท กินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
จึ๊บไปโต๊ะนะ
อืม
โต๊ะฉัน
เอาก่อนจักบาทพี่น้อง อืมพอดีแล้วพอดีแล้ว แล้วก็มีกอยป่าพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้ มาพี่น้องมา จวดๆนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮาฝั่งลาวและพี่น้องเฮาอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องเฮาต่างประเทศมาพี่น้อง
Anh ông chào về.
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มาเลยจ้าน้อง
อาหารตอนเที่ยงพี่น้องสะปลาได้กุ้งพี่น้องเอ้ยได้ปลาบ่หลาย มามามาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
Tôi tak tahu.
มีอาหารกุ้งสดๆเลยพี่น้องแล้วก็มีปลาพี่น้อง โอ
Cái gì
้ แซ่บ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 พี่น้องมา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 
Mới đi dạ.
ละไปตะจี
Lên này lấy tạ sao cứ hả?
อืมกุ้งพี่น้องเอ้ย
À, mưa cha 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 chuôm ya. Cha là Mưa này.
มาพี่น้อง
Đưa ta trên.
จวดน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ถ่ายกันต่อคือถ่ายมูลไปแค่
Nhanh
เป็นการแล้วมาเป้าให้เป้า ค่ะ จำนั้น
แบรนด์ไปเห็นรอย
เอาพี่น้อง ตอนนี้เราก็สรุปผลงานนะพี่น้องว่าเราสิกลับเฮือนกลับศาลนะพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็ ม่านอยู่พี่น้องเอ้ย มาหากินสะปลากับชาวบ้านเฮาพี่น้อง อยู่นาของบ่าวบุญตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มา ห้าหกคนนี่แหละพี่น้องที่ว่าม่านอยู่มื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิแบ่งนี่พี่น้องสิแบ่งเป็นพูดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องรับชมนำกันพี่น้อง
Cha chị cô cô chào cô
โอ้หอยนาเต็มคุพี่น้องเอ้ย
Thọ trong tụ
อืมปลาคอหน่อยก็เต็มพี่น้อง
rằng này sợ
ปลากระเดิดพี่ น้องเอ้ย
em tangan ta kẹp kẹp mà cái này hãy viết
อืม มีแต่ปลาคอหลายพี่ น้อง
viết ta hoàn tangan
งานตาอันเรา
ถือว่าม่านอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาหากินพี่น้องชาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
tangan มันดู tangan ta
เอาพี่น้องวันนี้เฮาก็ สรุปผลงานพี่น้องเอ้ยสิแบ่งกันเลยพี่น้อง ได้แต่สำนี้นี่พี่น้องมื้อนี้เด้ ม่านอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาคอพี่น้อง
สามถึงเลยยาว
ปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย
ยังมันจะยากตายหนาว
โตะละเลย
อันนี้เฮาสิแบ่งเลยพี่น้อง
จ้า ตาตาหนวดเอาไว้กินกิน
อ่าในโตะละ
หลักไว้เดี๋ยวจะดีจะดีเขาไปจะขั้น ดู
กายองหาเดาดอกเอา
ดาวดาวลงเลย
เจาะเตอแยงอยู่กลอให้
ลก
เออ
โอ้โหเนี่ยผู้ให้ทางนี้ตายาวเอา
ตะไปตะปัดตะนวด นี่ตรงไหล
ช่วยช่วยเยี่ยม
ไหล จุดเจาะยามาครูในปะตอยแกนวะนะฮอตา
เปิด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 
ตะปัด
เหมือนปลาในล่างจีเรียเรียสะอาดที่เป็นไงเองบอ
เราหน้าก็เอ็มตะกแด
โย่ ไก่ตาบได้ อ๋อ
ไป เอาละแต่เดียวเลย เดียวดุกเดียว
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดเจ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้ยดึกเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิแบ่งปลา พอได้มาอยู่พี่น้องมื้อนี้เด้เฮามาสะปลาอยู่นาของบ่าวบุญตาพี่น้อง ชาวบ้านสวนก็เลยบุญตาก็สิมาสะมื้อนี้พี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาฝั่งลาวและพี่น้องเฮาอยู่ฝั่งไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจเป็นกำลังใจให้บุญตาบ่าวบ้านนอกนี่เด้อพี่น้อง คลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย.